วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ในงานโครงการหลวง ห้าสิบสี่ ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิ และเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้ทอดพระเนตรวิดีทัศน์เฉลิมพระเกียรติเรื่องไออุ่นจากขุนเขาเรื่องเล่าสู่ใจกลางเมืองซึ่งเป็นแนวคิดของการจัดงานในปีนี้ โอกาสนี้ทรงเปิดงานโครงการหลวง ห้าสิบสี่ และทอดพระเนตรนิทรรศการการแสดงผลสำเร็จของมูลนิธิโครงการหลวงจัดแสดงประวัติและความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการหลวงผลสำเร็จการดำเนินงานตามพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดภายใต้โครงการสวมหมวกให้ดอยการพลิกฟื้นชุมชนและสิ่งแวดล้อมของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอการต่อยอดงานวิจัยสู่การพัฒนาชาเอเดไวส์กัญชงหัตถกรรมและบุหงา พร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการย่อยเช่นนิทรรศการหัตถกรรมผ้ากัญชงบุหงาโครงการหลวงและผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โอกาสนี้ทรงเยี่ยมและทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยผู้ต้องขังหญิงจากโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาแสดงผลิตภัณฑ์ผ่านแบรนด์อินสปายเช่นกระเป๋าหมอนและผ้าไหมซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาพระราชทานแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์มาโดยตลอด มีผ้าไหมลายพิเศษคือลายกำลังใจพระราชทานพระอนุญาตให้นำสัญลักษณ์ของโครงการมาทอผ้าไหม และมีการแสดงชุดผ้าไหมในโครงการที่เคยนำไปจัดแฟชั่นโชว์ในงาน เอ็ม คิว เวียนนา Fashion Week สองพันสิบสาม ณ กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียเมื่อครั้งทรงดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตณกรุงเวียนนา สำหรับรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในโครงการจะนำกลับไปเป็นทุนให้ผู้ต้องขังหญิงเพื่อเตรียมความพร้อมใช้ชีวิตหลังพ้นโทษ ในงานยังมีการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์จากโครงการส่วนพระองค์เช่นมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ปันน้ำใจโครงการเซรามิกสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์มูลนิธิชัยพัฒนาร้านพัดพัดมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร้านภูฟ้าโครงการสวนพระองค์ศูนย์จิตรลดาดอยคำและหน่วยงานสนับสนุนได้แก่สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารและสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลผลิตทางการเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่นำอาหารและเครื่องดื่มที่ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพของโครงการหลวงมาร่วมจำหน่าย จากนั้นทอดพระเนตรร้านจำหน่ายผลผลิตผักผลไม้ผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิโครงการหลวงผลิตภัณฑ์โครงการหัตถกรรมและโครงการบุหงาโครงการหลวงโซนต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับแคคตัสและผลิตภัณฑ์ชา ผู้สนใจสามารถเลือกซื้อสินค้าและผลิตภัณฑ์โครงการหลวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก